สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนฝนตกรินๆ นะคะ มื้อนี้เราจะมาปลูกบักพริกนะคะ ตัวนี้เป็นพริกแดงจินดา แล้วก็บักพริกบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝั่งสระนะคะ ฝั่งสระเป็นช่วงหน้าฝนพอดี ตัวนี้เราได้ขึ้นคูไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีฝนตกนะคะมื้อนี้ ก็เลยจะมาปลูก ตัวนี้เบี้ยพริกนี่ เป็นเบี้ยที่เพาะใส่ถาดนะคะ เพาะใส่ถาดเพาะไว้แล้ว เพิ่นก็พร้อมปลูกแล้ว ตัวนี้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ยกร่องเรียบร้อยพร้อมลงดิน
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกกันเลยนะคะ ตัวนี้ดินเพิ่นซุ่มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะปลูกเลย ปลูกแล้วเราจั่งจะเอาเฟืองเอาฟางมาโพะ แล้วก็ค่อยดึงสายน้ำนะคะ แต่ว่าคันดินบ่ซุ่มนี่ก็ เราก็ต้องรดน้ำก่อนปลูกนะคะ เพื่อบ่ให้ต้นเพิ่นเหี่ยว แล้วก็ปลูกก็ปลูกตอนแลงจะดีนะคะ การปลูกก็ขุดปลูกเลยนะคะ ก็ตัวนี้เราจะเฮ็ด คูหนึ่งเราจะปลูกสามต้นนะคะ ระยะห่างระหว่างต้นกะประมาณเอานะคะ กะประมาณ 50 เซนนะคะ ห่างกัน หรือถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดห่างกว่านี้ก็ดีคือกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ต้นเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นจะบ่ได้เบียดกันนะคะ ก็จะควัดปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนพอดีนะคะ ก็ปลูกไว้เองนะคะ ปลูกไว้กินเอง เหลือก็จั่งเก็บขาย แล้วก็ตากแห้งไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาเฟืองหรือว่าฟางมาโพะนะคะ มาโพะปกไว้เพื่อให้ดินเพิ่นซุ่มนะคะ หลังจากหั้นก็จั่งจะเน่งเป็นสายน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ